ถึงองค์สี่กษัตริย์ตราออกจากหาลา เขาเดิน ดง แต่ลูกโค้งเรียนไม่ทำนะครับจะเป็นพระเวท พระเวสสันดรสุริยาวงศ์เท้าเธออุ้มองค์ พ่อชาลีชมนางมัดสี แม่กัญญาอุ้มแก้วกันหา กุมารีเอาตามเสด็จนาพระสามีเดินจ ละลี มาในไพร ที่พากร ก็อ่อนอับ ว่าเย็นเย็นเย็น
ถ้าพี่ตอบพี่ตายแน่
เดี๋ยว เอา
เออ เออ
ไม่รู้จะไปลงที่ไหนครับ
เอาใครก่อน เอาเสือก่อน
เออ
เดี๋ยวจะไปลงที่ไหนครับ
อ่ะ หนูไปส่งที่ปากรให้พี่
เออ
ที่อ๋อที่พา
หมีอ่ะที่ปากร
พายเสร็จแล้วก็ที่พากร
จ้ะ
เออ
ครับครับครับ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวพาสามีใหม่
รับนะบอกเขารับนะเออบอกให้เขารับ เออ
พระสามีเดินจ ละลี มาในไพร
ที่พากรก่อนอาบมาเย็นเย็นเย็นตระเย็นเย็นเย็นละยา ลงไรไร ชะนีน้อยน้อยนี่มันก็อ่อยกิ่งไม้ร้องรำที่ไร อยู่บนยอดยาง
บางควรพระไทยเอาให้ระฆังคิดถึงสุรางที่เคยเรียงก่อนเอ้ยเจ้าเจ้า แววเสียงสนอสำเนียง ชะนีวอนเรียกผัวโวยโวยว่าผัวโวยสำออยอ่อน เที่ยวเร่ร่อนนะ ว่ารำพิไร
เสือ
ร้องเรียกผัวว่า ว่าผัว โวย ทำไม ไม่โหยให้เมียชื่นใจ ว่าเหล่าลิงข้าง บังหวนพระไทยให้ระฆังไปไหนเนาะฮันนี่ ว่าเหล่าลิงข้างบางลิงลมบางลอยกลิ้งกลมตามลมนิ่งพระพา
เรา มาจับงาตาโก
ย
ตาเกียดนาตากายแล้วเหาะหายระเหตุลอยเหมือน เราทั้งสี่เอ๋ยมาเดินไพรไม่เห็นจะมีใครแล้วก็มาติดตามต้อยเป็นเวรมาซ้ำโอนะเป็นกรรมมาพลอยสัตว์ให้เลื่อนลอยจากพาลา มัดสีเอ๋ยนกสาลิกา ส่งเสียงจ้า ช่างน่าฟัง
นกสา ลิกา ที่นอกวัง มันส่งเสียง ดังวังเวงไพร จบแล้ว
แล้วก็จบเลยใช่ไหมครับ
หนูต่อจบเลย ที่พากร
ที่ภาคอนนะก็อ่อนอับว่าเย็นเย็นเย็นตะละเย็นเย็นเย็นระยับ ลงไรไร สี่กษัตริย์ตรา ก็คลาไกลเข้าสู่พลงไพร
นะ
พนา
ดอน
ด น
อายพ่อเส้นนะ
ลูกต้องพยายามดึงเข้ามาเป็นกลางอีกหน่อย
ครับ
อย่าเหน่อมากเหน่อมากเดี๋ยวไปทับ ตำแหน่งกับหลวงต้นหมี เพราะหลวงต้นหมีก็เหน่อแล้ว
เหนือเขาเหนือโคราช
อันนี้เหนือเหนือ
ไม่ต้องเหน่อเนี่ยมาภาคกลางเลยเดี๋ยวจะไปอยู่กลางด้วยกันแล้วกัน
เนอะ
อืม
เอาไว้อู้กับเมืองอย่างเดียวเนาะ ไหนพูดกับเมืองเนี่ย
ครับ
เหน่อแค่ไหน
เหนือขนาดครับ
เหน่อแค่เหน่อภาคไหนเหน่อภาคไหน
เหนือภาคกลางครับ
แล้วนี่เหน่อภาคไหนเนี่ยตอนนี้อยู่ภาคไหน
อยู่ภาคเหนือครับ
บ้านอะไรเนี่ย
เอาที่เนี่ยครับ
วัดอะไร
วัดศรีล้อมครับ
ฮะ
วัดศรีล้อมครับ
วัด
สีล้อม
ศรีล้อม
ครับ
อำเภอ
อำเภอหานแก้วครับ
จังหวัด
จังหวัดเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่เจ้าอ่ะ
ครับ
ฉันเข้ากันดีไหม
เสร็จยังส้มตำยังไม่เสร็จหรือวะ
พร้อมยัง ก็ให้เน้นไป